Ladies and gentlemen, welcome to PUBG New State. Hell yeah. <laughs> กลางร่มอย่างนั้นแหละ โอ้ลงมาภาพไปดินน้ำมันเลย โอเค กลับมาแล้ว <laughs> ค่อยๆลงไป สไลด์ลง yeah คอนเซปต์ของเราในวันนี้คือในการเล่นสไนเปอร์ โอ้ลงมากูได้ลูกซองก่อนเลย <laughs> โอเค ติดตัวไปก่อน เราจะเล่นสไนเปอร์นะผม ซึ่งบอกเลยว่าผมก็เล่นเกมนี้ได้ไม่นานนัก ก็อาจจะไม่ค่อยเป็นมือสักเท่าไหร่ โอ้โห พูดถึงสไนเปอร์กูได้เลย ดี เอส อาร์ ดี เอส อาร์ วัน เออเดี๋ยวก่อน เปลี่ยนเป็นลูกซอง เอ้ย เรามี เรามีคิสเวกเตอร์แล้ว ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน เอาเวกเตอร์แหละของดี ไป ได้สไนเปอร์หนึ่งก็บอก แต่ในใจผมอยากได้คามากกว่าวะ อยากได้คาเก้าแปดมากกว่า คลาสสิกดี อยากได้คา ก็ต้องตามหาคาให้เจอ ไม่เจอก็ไม่เป็นไรละ จะว่าไปแล้วเกมอัปเดตไปเยอะเหมือนกันนะ เล่นเรื่องไหลมากเลย เสียงปืน เสียงปืนใคร เสียงปืนใคร เสียงปืนใครนี่เล่นงั้นไง ล่วงไปหนึ่งเย้ ไหนดูสิ มันมีอะไร ขอรูดหน่อยนะพี่ ไหนดูสิ มีปืน เอ็ม สิบหก กับลูกซอง ไม่ค่อยได้ใช้ ดี พี ยี่สิบแปด ติดตัวไหนก็ไม่เร็วนะ กระสุนเยอะดิ เปลี่ยนเลย มีปืนกลติดไว้สักกระบอกหนึ่งก็อุ่นใจ อย่างนั้นดิ เดี๋ยวที่อัพปืนก็คงดี โอ้ สี่สิบห้า ฮะ เออ ของโปรด สลับแม็ก ยัดแม็กใหม่ เย่ แยกปืน ขึ้นลำให้พร้อม กองคูณสอง ก็น่าจะได้อยู่นะ ไป จุ๊บ หาที่ใหม่ต่อ อืม เมื่อกี้เห็นแวบๆ เมื่อกี้เห็นแวบๆ ใช่หรือเปล่า ใช่ว่ะ โอเค นางยอง แล้วเล็งสวยๆ นัดนี้ต้องเข้าหัว อืม เจ็บ แต่ไม่ตาย พลาด ขึ้นลำ เห็นแล้ว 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 วิ่งมา วิ่งมาเลย อย่างนั้นแหละ สวย <laughs> อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะ รีโหลดดิ ยัด ถือปืนกลไว้ อาจจะมีประเด็น ก็เป็นได้ เปิดประตู เจอปืนพก เก็บกระสุนแล้วกัน อืม ไม่มีอะไร มีตู้ มีตู้ปืน เอ็ม สี่ หนึ่งหก ไหนลองใช้สิ เอ้ย เชี่ยไม่ใช่ กดผิด เก็บ เราได้ เราได้ เอ็ม สี่ หนึ่งหก ละ ปรับแต่งได้ป่ะ โอเค ปรับแต่ง โอเค มีเลเซอร์ขึ้นมา เออ เขายิงดีขึ้นหน่อย เอ็ม สี่ หก นี่ เรียกได้ว่าพ่อทุกสถาบันปืนนี้ ใครๆก็มีใช้ ไม่มีใครใช่ไหม ไม่มีกูไปนะ เชียเสียวหลังชิบหาย เออ เสียงตี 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 เชี่ย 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 มึงมาซะใกล้เลย ไม่จูบปากกูเลยล่ะ เหี้ย โอเค จะรับ มีเลเซอร์ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนมากเราไม่ค่อยได้เล็งกล้องสักเท่าไหร่ เราจะเล็งผ่าน เอ่อ มุมมองข้ามอะไรตลอด ถ้าถามว่าเราชาวแก๊งผมไปไหน บอกเลยคำเดียวว่าเขาเลิกเล่นกันหมดแล้ว เหลือแต่ผมคนเดียว อุตส่าห์ชวนคนอื่นเล่นแล้ว ก็เงียบไปเลย ผมเลยต้องอัดคลิปเล่นอยู่คนเดียว เหงาๆหน่อยนะ เช็ค มีอาการตกบางช่วงนะ ประตูยังไม่ถูกเปิด มันก็เข้าไปเลย กระสุน นี่แหละสิ่งเราต้องการ แอล ห้าแปด เอ สาม อันนี้ไม่เคยเห็น อันนี้ไม่เคยเห็นเลยปืนนี้ ไม่เคยเห็นว่ะ แต่ว่า เอ็ม สี่ เราอัพแล้วว่ะ ต้องใช้นี้ไปก่อน มีคนเดิน มีคนเดิน ใครเดินผ่านหน้ากล้อง อยู่นี่เอง เจ้าของเสียง อีกตัวหนึ่ง เชียร์ลูกมดสลับ ยัดเข้าไปเลย อย่างนั้นแหละ โอ้ย เกือบไม่ทัน <laughs> มันยังเหวออยู่ ไม่รู้ว่าบอทหรือคน น่าจะบอทแหละ อยู่ดีแม่งก็มาขนาดนี้ ไอ้นี่เดินตามหลังมันแน่ๆเลย สลับแม็ก เอ้ย เหี้ยอีกแล้ว ระยะไกล นั่งยอง เลงที่สวย เฮ้ย มันหายไปแล้ววะ มันหายไปแล้วอะ กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวนะ ช่างมันแล้วกัน ปล่อยมันไป ไม่เห็นว่า ไม่ ไม่ต้องเห็นใครข้างๆหมด เอ้ย มีคนนึงมา ลิงสีสวย อืม นัดนี้เท่านั้นแหละ <laughs> เข้าหัวก็อยู่แล้ว เก็บของได้ เก็บกระสุนหมดแล้วนะ หมอบ เก็บบูโรท็อกเฮ้ยนี่ไงขาเก้าแปด เอาขาเก้าแปดมาชิมีกล้องคูณแปดด้วยอ่ะโอ้โหช่างใจดีเหลือเกินกูเอา เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเอาคูณสองติดกับ เอ็ม โฟร์ แล้วก็เอาคูณแปดติดกับคาอย่างนั้นแหละ กระสุนพอ ไม่ต้องเอ๊ะ ขอเช็คก่อนมีอะไรจำเป็นไหม ก็ไม่นะจำเป็นทุกอย่างโอเคไปได้ได้คาแล้วเว้ยสัตว์เอาเว้ย นัดถ้าเข้าหัวอยู่แน่ๆ เก็บเสียงโอเคดี suppressor ของ เอ อาร์ เสียงเนี้ยเสียงเนี้ย ยังไงเจ้าของเสียงมาอีกตัวละ ตัวเบี้ยวเลย <laughs> โอเคเก็บมากระสุนกระสุนคูณสี่เหรอ คูณสี่ไม่เอาดีกว่า ผมถนัดคูณสองมากกว่าระยะประชิด เอ็ม โฟร์ ตีเก็บเสียง จัดไว้ใช้ง่ายโอเคไปต่อ น่าจะพอแล้วล่ะ เออ เฮ้ยไม่เกิดหลังเฉยเลย อยู่ดีๆก็เกิด เออ <laughs> มาไงวะ อย่าบอกว่าเดินตามหลังกูมานะ น่าจะอย่างนั้น เกมนี้ผมต้องคอยเช็คหลังตลอดเผื่อแม่งมีตัวอะไรวิ่งมาเฮียทอมสัน เฮียทอมสันทอมสัน อยากเล่นอ่ะ เฮียปืนโปรดเอ้ยเฮีย ใครอีกวะ ไอสัตว์คนเขากำลังดูปืนกันอยู่เอออย่าขัดจังหวะสิวะ ทอมสันผมขอบายแล้วกันเพราะว่าเล่นมาเยอะแล้วไงกลัวคนดูจะเบื่อเปลี่ยนบ้างดีกว่าเรามายกของ tactical กันบ้างดีกว่า tactical แต่ใช้ปืนขาก็แปดเย้ยอีกแล้ว เชี่ยขยันเกิดจังวะ อือหือ เฮ้ยไปดีกว่าวะ <laughs> ไปดีกว่ายังแม่งมาอีก นี่ขนาดใส่เก็บเสียงยังมาได้ไงหรือมันเกิดวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่รีบไปดีกว่า แต่เกาะเริ่มแตกแล้ว เชี่ยแม่งมาเรื่อยๆรีบไปดีกว่า เช็คให้ดี เออนั่นไงนี่ ล่วงไป สรุปเรามาทำคอนเทนต์ยิงสไนเปอร์หรือมาทำคอนเทนต์ยิงเล่นให้ดูวะเนี่ย เดี๋ยวแต่กระสุน ห้าจุดห้าหก จะหมดแล้ววะ ต้องรีบหาเพิ่มละ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม เลเซอร์นี่ได้ใช้เป็นประโยชน์มากเลยยิงโดยไม่ต้องขึ้นศูนย์ เล็งผ่านหัวไหล่นี่แหละง่ายสุดละ เข้าไป เฮ้ยเมกาซีจุอันนี้เลยกูจะอยากได้มานานละ เก็บ ใส่ยัดเรียบร้อยเฮ้ยเสียงตีอีกแล้ว เสียงตีอีกแล้ว เตรียมตัวเลย มา มึงมาหัวทิ่มไปเลย <laughs> เดินตามกูนะ เก็บมามีอะไรบ้างไหม หืมหืมหืม อีเชี่ยปืนดีดฟ้าอ่ะ มีคนกำลังขึ้นมา เตรียมตัวดักเลย มึงขึ้นมามึงขึ้นมา ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นมาว่ะ มึงขึ้นมาก็ดีแล้วได้ฆ่าง่ายหน่อย เก็บไม้หมดเก็บกระสุนมา โอเคไปต่อได้ให้รอบคอบ เอาตรงนี้จุดแคมป์ จอด ลง นางยองเพื่อกบสีเท้า เช็คให้ดี เสียงข้างหลัง เมื่อกี้ได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงฝีเท้าในแผนที่ เหยียบแล้ววะ โอ้ยนั่นไงแม่งวิ่งไปนู่นละ เล็งสวยๆปะ นัดเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> นี่ก็เบิร์ดกระโหลกใส่หัว <laughs> ก็ว่าอยู่วิ่งไปไหนกูอยู่นี่ สอยข้างหลังแม่งเลย โอเค เมื่อกี้เห็นว่าใส่หมวกหนึ่งด้วยนะ ขาก็แปดนัดเดียวอยู่อ่ะเข้าหัวเนี่ย บอกเลยว่าตอนแรกผมเล่นผมเล่นตอนแรกๆนี่คือแบบไม่ถนัดอะไรจริงๆสไนเปอร์แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเออมันก็เริ่มเป็นละมันก็เริ่มฝีมือขึ้นเริ่มมาละ ที่เราใช้กริปมืออะไรอยู่วะ เอากริปมือนี้เราเปลี่ยนดีกว่าเป็นกริปมือจับตรงอันนี้น่าจะคุมดีกว่า อย่างนั้นแหละ ลูกซอง งงเงินเพียบ ไม่น่ามีอะไรละไปเดินทางต่อ ขาก็แปด ใส่ลูกซะ ยัดเข้าไปหนึ่งนัด โอเค โอ้นั่นไงวิ่งร่อนจ้อนเลย เราเข้าไปใกล้ๆนี้ก่อนครับติดตามชีวิตพ่อหนุ่มคนนี้ เขาวิ่งไปไหนแล้วครับ เขาวิ่งไปนู่นแล้วครับ อยู่นั่นไงแม่สาวน้อย พลาด <laughs> เป้าเคลื่อนไหวผมยิงไม่โดนว่ะก่อนเราเข้าไปใกล้กว่านี้ มันลงหลังเขาไปแล้ว มีมีเหตุการณ์ยิงกัน เตรียมปืนกลอาจจะได้บวกสลับแม็กให้ไว ยังไงยังไง มียิงกันมียิงกันสองคนแน่ๆ ค่อยๆเดินกบเสียงฝีเท้า นั่นไงเจอตัวแล้ว โดนหนึ่งนัดสลับ หลบอะไรตรงนั้นเรา <laughs> กูอยู่นี่ ไอเวน หลบไม่เนียน โอเคตรงนี้มีศพ เฮ้ยหลายศพเหมือนกันเนี่ย ก่อนเก็บของเช็คก่อน เผื่อไม่มีคนมา หึ หมดกูว่าละ ไม่ ทำไมกูไม่เคยถูกหวยบ้างวะ อ้าวนิ่ง นิ่งทำไมพี่ ฝึกยิงเป้าเคลื่อนที่ระยะนี้ เชี่ยพลาด นิ่งๆนะนิ่งๆ อ่าพลาดอีกแล้ว เชี่ยเป้าเคลื่อนไหวผมยิงไม่โดนจริงๆ ออกแล้ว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  นัดนี้ โอ้โหตบหลังเข้าอาคาร อ่า เชี่ยยิงไม่โดนจริง มันอยู่อับไปละเฮ้ยกูว่าข้างในเมืองแม่งเยอะแน่ๆในเมืองเยอะเลย ก่อนเกมนี้เท่าไหร่ปรับกล้อง สูบออกนิดนึงโอเค นั่นไงวิ่งผ่านไปล่อนจ้อนเลย เอ้าแม่งเลี้ยวหลบอีก เช่นในเมืองเพียบเลยนะ ก่อน ตาหนึ่งดูแผนที่อีกตาหนึ่งดูดูกล้องเผื่อไม่มีคนมาข้างหลัง มีนามีนะ โอเคดูต่อได้ โอ้แต่ในเมืองนี่ยากเลยว่ะบุกอับเอ้ยใครเดินผ่านกล้อง อืม ใครแม่งเดินผ่านกล้อง ไม่รู้ตัวอีกเหรอฮะ เชี่ยยิงไม่โดนจริงเป้าเคลื่อนไหว ทีนี้อืมอย่างนั้นแหละ มันต้องเป็นแนวนี้ถึงจะยิงโดนถ้าเป็นแนวขวางแบบเมื่อกี้ผมยิงไม่โดนเลย มันมาเยอะ เนี่ยแนวขวางเงี้ยจะยิงไม่ค่อยโดนเห็นไหม ต้องเป็นคนเป็นแบบระดับหนึ่งถึงจะยิงโดน โอเคโดนนะนัดนึง เอาแอบแอบแอบอะไรตรงนั้นแล้วเฮ้ยทำไม เอ ไอ มันโง่จังวะ <laughs> คนหรือ เอ ไอ ถามหน่อยน่าจะ เอ ไอ มึงไปหลบไปตรงนั้นวะ กูเก็บหัวได้ง่ายมาก ก็ไงครับผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานอาจจะมีบอทบ้างคนบ้าง สะสมปนกันไป เดี๋ยวนี้กูเข้าวงก่อน ในเมืองนี่จะเยอะ เฮ้ยก่อนนะเหลือเหลือสองคนเท่ากับว่าหนึ่งหนึ่งแล้วดิ อ้าวหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ หนึ่งหนึ่งแล้วอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ แต่เราไม่เป็นเป้ามากเลยนะ โคตรโคตรเป็นเป้าอะแอบก่อนดีกว่าแอบก่อนแอบก่อน ให้ให้ผมเดามันน่าอยู่ในเมือง ไม่อยู่ในเมืองอยู่ข้างๆนี่แหละ ไปไหน ไปหลบอะไรงั้นแล้วหลบไม่เนียนนะเฮ้ย <laughs> โอเคผ่านแล้ว เย้ chicken winner winner โคตร win เลย <laughs> โอ้ ที่หนึ่งได้เลยเว้ย ค่าสิบเก้าตัว damage พันหกร้อยหกสิบสาม จัดว่าเยอะมาก โอเค ถือว่าเปิดปีใหม่ได้ดีมากๆเลย ถึงแม้จะเจอแต่บอทก็เถอะนะ เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วย แล้วก็เราดูกันแล้วกันเนาะ ถือว่านี่คือคลิปแรกของปีนี้เลย แล้วก็ขอให้มีความสุขกับวันปีใหม่ครับผม Hell yeah.